ในตอนนี้นะคะ ใครบางคน ที่คุณกำลังรู้สึกนึกถึงและคิดถึงค่ะ เรามาเจาะลึกล้วงใจกันนะคะ กับคนที่คุณกำลังมีความสัมพันธ์และศึกษาดูใจอยู่นี้ จริงๆแล้วเขากำลังคิดและเขากำลังรู้สึกอย่างไรต่อคุณค่ะ เขาได้รู้สึกรักคุณมากขึ้นแล้วหรือยัง เขาคิดถึงไหม เขาโหยหาคุณไหม เขาอยากทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปค่ะ ดังนั้นสำหรับใครก็ตามที่จะดูคลิปนี้นะคะ อันดับแรกคุณลูกดวงจะต้องมีหวานใจนะ มีใครบางคนที่คุณกำลังอาจจะกำลังเดทอยู่ด้วย กำลังพูดคุย กำลังปรับความเข้าใจและกำลังศึกษาดูใจกันอยู่ในช่วงนี้ค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาทำเป็นไพ่เล่าเรื่องนะคะ แม่หมอจะให้ไพ่เล่าออกมาเองค่ะ ว่าคนที่เป็นเจ้าของพลังงานไพ่กองนี้เนี่ย คุณกับความรักนะคะ ที่คุณกำลังมีอยู่ เส้นทางจากนี้ไปจะเป็นยังไง คนคนนั้นจริงๆแล้วเขากำลังรู้สึกอย่างไรต่อคุณกันแน่ เขารักคุณไหม เขาชอบคุณไหม และเขาอยากทำอะไรเพื่อความชัดเจนครั้งนี้หรือไม่ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอ ลีโอ Magician Tarot ด้วยค่ะ สำหรับท่านใดก็ตามนะคะ ที่เข้ามาครั้งแรกเลย ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเรา เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ พลังงานของไพ่กองนี้เป็นแบบรวม เป็นแบบสุ่มนะคะ คุณลูกดวง ดังนั้นอาจจะเป็นพลังงานที่ตรง หรือไม่ตรงเลย โปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการรับชมค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานของไพ่กองนี้ energy ของไพ่กองนี้เป็นของคุณ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายเข้ามาได้นะคะ หรือสำหรับคุณลูกดวงท่านใดค่ะ อยากเช็คดวง อยากรู้จังเลยเขารู้สึกยังไงกับการที่ได้คุยกับเรา จะมีแนวโน้มในการจริงจังมากกว่านี้ได้ไหม จะมีโอกาสในการขยับความสัมพันธ์ไปสู่ขั้นของการคบหาดูใจเปิดตัวอย่างจริงจังหรือไม่ เส้นทางความรักต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไงนะคะ สามารถจองโปรโมชั่นตามหน้าจอที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ สำหรับแบบโทรจะมีคิวว่างในวันพรุ่งนี้นะคะ วันอาทิตย์นะ จนถึงวันเสาร์หน้านะคะ ใครต้องการจองโทรคุยกับแม่หมอ ปรึกษาปัญหาหัวใจการเงินการงานความรักนะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยค่ะ ทำตามขั้นตอนตามหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ เอาละมาดูกันค่ะ ในตอนนี้เขามองเรื่องความรักของคุณกับเขายังไงนะคะ ลักษณะตัวตน ของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ในตอนนี้นะ ว้าว ได้พลังงานของแปดดาบค่ะ ได้ energy ของ The Star คุณลูกดวงเข้ามาเป็นความหวังใหม่ๆอะไรในชีวิตของเขานะ จากเท่าที่แม่หมอมองเห็นนะ คนคนนี้จริงๆแล้วอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ เขาอาจจะแบบเหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะ เป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากนะคะ สังเกตจากพลังงานแปดดาบนะ และดูเขารู้สึกกดดันนะคะ หรือเขาอาจจะเคยเจอพลังงานความรักที่มันแบบไม่ค่อยดี ไม่ค่อย work ไม่ค่อยชัดเจนก็ได้นะคะทีนี้มันก็เลยทำให้เจ้าตัวเนี่ยอาจจะมีความกังวลใจ หรืออาจจะมีความคิดมากนะคะ ในอะไรบางอย่างนะคะ ได้ energy ของ The Star นะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคนคนนี้นะ เขาเป็นคนคนหนึ่งที่ เออจิตใจดีหน้าตาดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะมีคนเข้าหาเยอะนะ อืมนะเพราะว่าเนื่องจากเป็นคนที่ภายนอกดูดีนะคะ Ten of Wands นะคะ คนคนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่โปรไฟล์ดีด้วยอะการเงินการงานดีดูชีวิตของเขาดีนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะแลดูเหมือนมีความกังวลใจหรือมีความหวาดกลัวเกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก ด้วยความที่แบบดูดีอะมันมีคนเข้าหาเยอะ ก็เลยอาจจะแบบเหมือนไม่มั่นใจว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นยังไง ดีกับเขาไหมโอเคกับเขาไหมนะคะ คนคนนี้เป็นคนหาเงินเก่งนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ชาวราศีธาตุลม ชาวราศีมิถุนตุลกุม ชาวราศีธาตุดิน ชาวราศีพฤษภกันย์มังกรก็ได้นะคะ อ่ะโอเคค่ะ จะ High Priestess นะคะ ตัวตนของเขาเนี่ยแม่หมอมองว่าเขามาคุยกับคุณ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ดูมีเสน่ห์ดูมีอะไรที่ลึกลับน่าค้นหานะคะ คุณลูกดวงอาจจะเป็นคนที่เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะเขาอยากรู้คุณทำอะไรคุณเป็นยังไงนะคะ คุณทำให้เขารู้สึกว่าดูไม่เบื่อเลยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการคุยกับคุณลูกดวงมันมันเป็นความหวังอะไรใหม่ ๆ ในชีวิตของเขานะคะ แม่หมอรู้สึกได้ว่าตัวตนของเขาอะเหมือนเป็นคนที่ต้องการความรักที่มั่นคงและต้องการพักใจกับใครสักคนหนึ่งนะ แต่สำหรับเรื่องราวของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่แบบเหมือนเข้ามาแล้วทำให้เขาเอ๊ะทำให้เขารู้สึกแตกต่างนะคะ เนื่องจากได้พลังงานของ The High Priestess นะคะ คนคนนี้ค่อนข้างจริง ๆ แล้ว โดยส่วนตัวน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะคิดมากนะคะทำอะไรก็แล้วแต่เหมือนชอบคิดชอบวางแผนกังวลนะคะ แล้วก็อาจจะเหมือนลึกๆเนี่ยนะคะ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองด้วย การมาเจอคุณเนี่ยมันอาจจะทำให้เขารู้สึกได้ว่าเขากำลังได้เจอที่พักใจ เขากำลังได้เจอกับใครบางคนที่เขารู้สึกแบบว่าหลงใหลอ่ะเขารู้สึกอยากคุยกับคุณให้มากกว่านี้ คุณลูกดวงมีอะไรบางอย่างที่น่าค้นหานะคะ มาดูกันว่าหลังจากคุยกับเรามาสักพัก เขากำลังรู้สึกยังไง เขาชอบคุณมากขึ้นไหม หรือเขายังไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะคะ ได้พลังงานของ Three of Wands ค่ะ คนคนนี้กับคุณลูกดวงอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนมาก่อน อ่า นะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะแบบเป็นเพื่อนของเพื่อนนะคะ หรือการคุยของเรากับเขาเนี่ยมันอาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนพี่น้องเป็นคนคุยเป็นอะไรมาก่อนหน้านี้นะคะ เขารู้สึกว่าการได้คุยกับคุณเหมือนได้เจอกับเพื่อน ได้เจอกับมิตรภาพที่ดี ได้เจอกับใครบางคนที่แบบเหมือนนอกจากจะคุยกันในเรื่องของความรักความรู้สึกแล้วอ่ะ มันสามารถที่จะปรึกษาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจการเงิน การใช้ชีวิตอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ Six of Cups นะคะ พลังงานความรักครั้งนี้เป็นรักต่างวัยค่ะคุณลูกดวง อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโตกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเด็กกว่าก็ได้นะคะ รวมไปถึงมันเป็นการบ่งบอกว่าเขาเริ่มเปิดใจให้กับคุณแล้วนะคะ Six of Cups นะเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาอยากแบบเหมือนขยับมาเป็นผู้ให้ ขยับมาเป็นคนได้รับ อยากได้รับความรักจากคุณในขณะเดียวกันเขาเองก็เหมือนมีความรู้สึกที่เขาอยากจะให้ความอบอุ่น ความรู้สึกดีๆกับคุณ เขาให้ความเป็นมิตรภาพกับคุณ เขาเปิดใจให้กับคุณมากขึ้นแล้วนะแม่หมอรู้สึกเห็นถึงความเป็นมิตรภาพเห็นถึงความกลมกลืนนะคะ แม้ว่าเขาจะคิดมากหรือขี้กังวลแต่อยู่กับคุณแล้วมันก็รู้สึกว่าเขาสามารถที่จะเปิดใจในการพูดคุยอะไรบางอย่างได้ค่ะ The Hangman นะคะ คุณลูกดวงทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายนะแม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะคะ เขารู้สึกว่าแบบอยู่กับคุณแล้วมันสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ สามารถหยุดพักใจตรงนี้ได้เลยนะคะ คุณลูกดวงเป็นคนที่เหมือนเข้ามาแล้วทำให้เขารู้สึกมีความหวังอะไรใหม่ๆ แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าอยากพักใจอยู่ตรงนี้อืมคุยกับคุณแล้วก็เหมือนไม่ได้ต้องการใครมากมายแล้วอะค่ะ ที่จะเข้ามา ในความสัมพันธ์ เพราะมันรู้สึกว่าได้ใครบางคนที่ sharing นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขทุกข์ ความรู้สึกกังวลใจไม่สบายใจนะเขามีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เก็บไว้ในใจเขาสามารถที่จะแบบมาเล่า มาปรึกษา มาบอกกล่าว มาคุยกับคุณได้นะคะ บางคนเนี่ยคุยกันไปถึงเรื่องของการเงินการใช้ชีวิตเลยนะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นการคุยกันแบบเปลี่ยนแปลงแบบเหมือนเราเราแชร์เกี่ยวกับเรื่อง mindset เธอคิดยังไง เขารู้สึกยังไง อะไรประมาณนี้นะคะ แม่หมอรู้สึกได้ว่าคุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นที่พักใจ คุณลูกดวงเป็นความสบายใจของเขาอะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขารู้สึกว่าเขากล้าที่จะแบบหันหน้ามาพูดคุยกับคุณในหลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ คุณลูกดวงทำให้เขารู้สึกว่าไม่ต้องการใครเพิ่มอะอยากหยุดแล้ว มันเหนื่อยมากแล้ว อยากทิ้งกายพักใจอยู่ที่นี่นะคะ ว้าว เขาเปิดใจให้คุณมากขึ้น และคุณคือความสบายใจ คุณคือที่พักใจของเขา คุณคุณคือจุดพักใจนะคะ มาดูกันค่ะ แม่หมอขอไพ่สามใบนะ จากนี้ไปเขากำลังจะทำอะไรกับเรื่องราวของคุณลูกดวง ต่อไปนับจากนี้นะคะ The Lover นะคะ เขาจะมีการแสดงออกถึงความรักมากขึ้น หรือคุณจะรู้สึกได้ว่าการกระทำอะไรบางอย่าง something ใด ๆ มันออกมาจากหัวใจ มันออกมาจากความรู้สึกนะคะ บางท่านคุณอาจจะยังไม่ได้อยู่ใน process ของการพูดกันอย่างชัดเจนนะว่า เธอเป็นแฟนฉัน เธอเป็นคนรักของฉันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คุณจะรู้สึกได้ว่าคุณได้รับความรู้สึกดีๆนะคะ คุณได้รับความใส่ใจ คุณได้รับความ special อะไรบางอย่างที่มันแตกต่างจากการเป็นเพื่อนพี่น้องค่ะแปดเหรียญนะคะ และได้ energy นะคะของไพ่ The Emperor ว้าว เขาจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกรุบๆนะคะ หรือเขาจะพยายามแสดงความเป็นผู้นำกับคุณนะว่าเขาแบบเฮ้ยเธอสามารถ ให้ฉันเนี่ยดูแลเธอได้นะอืมเธออยากไปไหน เธออยากกินอะไร เธออยากขอคำแนะนำอะไร เธอสามารถบอกฉันได้นะ ฉันจะเป็นคนที่เข้ามาดูแล ฉันจะเป็นคนที่เข้ามาแบบเหมือนทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อยๆแบบเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะคะ ดังนั้นสำหรับการ take action ต่อไปของเขา จริงๆ คนคนนี้เป็นคนบ้างานนะคะคุณลูกดวง ส่วนใหญ่เขาทำงานหาเงินทำงานหาเงิน คิดแต่เรื่องของความมั่นคงนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยตัวตนของเขาก็คือจะพยายามทำให้คุณรู้สึกมั่นคงในความสัมพันธ์นี้มากขึ้น เขาจะเอาใจใส่เข้าใจคุณมากขึ้นนะคะ อาจจะไม่ได้หวานแหววหรือโรแมนติกเวอร์แต่จะมีบรรยากาศความรักความอบอุ่นดีๆ เกิดขึ้นอย่างแน่นอน และ The Emperor นะคะ คนคนนี้อาจจะแอบมีความขี้หึงกรุบๆนะคะ อาจจะมีความ bossy เบาๆใดๆ แต่ว่าเขาจะแสดงออกว่าเขาเป็นเจ้าของคุณ หรือเขาจะพยายามมาควบคุมมาดูแลคุณ ให้คุณรู้สึกได้ว่าคุณลูกดวงมีที่พึ่งนะคะ นี่คือ energy ที่เกิดขึ้นค่ะ ถ้าคุณมองว่าพลังงานของไพ่กองนี้ energy ของสิ่งนี้เป็นของคุณ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานได้เลยนะคะ คุณลูกดวงกำลังเข้าใกล้สู่การเป็นคนพิเศษและเป็นคนสำคัญของเขาแล้ว เขาเปิดใจให้กับคุณมากกว่าที่คิดนะคะ หรือสำหรับคุณลูกดวงท่านใดค่ะ อยากส่งรูปคนรักคนคุยของคุณมาจองโปรโมชั่นและเช็คพลังงานกัน ก็สามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงเพิ่มเติมตรงนี้เข้ามาได้เลย แบบพิมพ์จะได้รับคำทำนายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สามารถพิมพ์เล่าสถานการณ์ความรักเบื้องต้นมาได้ด้วยนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกความรักนะ